เฮ้ย เราไปอยู่ห้องประมาณ
ไปเดินดูร้านพ่อแบมไหม เมื่อกี้ก็เกือบแล้วนะตรงนั้นอ่ะ ไม่ใช่ลงรถ
อันนี้ความลับนะคุณไปเฮ้ยหมอปลาเครียดแล้วพ่อแบบคุณก็เขียนบทหมอปลาไม่โคตรตอแหลเลยว่ะไอ้เหี้ย
เต้น แล้วก็เต้นปิดเสียงเต้นเลย ใช่
ความสวยไม่แพ้หรอก เพราะแถวนี้มีแต่ผู้ชาย นักข่าวมันเลยมีผู้หญิงคนเดียวไม่มีผู้หญิงเลย
ไม่เห็นไอ้ตัวไหน
มีน้องออยน้องออยมาไอ้นี่ไง
มาถ่ายมั้งเลยอ่ะไม่เห็นไอ้ตัวไหนมันเดินมาถ่ายมั้งเลย
ไม่เมื่อกี้มาถ่ายแล้วแต่หนูสะบัดดินใส่
เอาไม่เห็นมาเลย
ว่า ไม่สัมภาษณ์แต่ว่า
นิกกี้สัมภาษณ์แทนนะ
สัมภาษณ์อะไรมา
ผลเป็นอะไรอะ
ผลไม่พบโควิด
Positive
เนี่ย
หรือ negative
คือตั้งใจจะมาเยี่ยมนานแล้วแต่มันไม่มีโอกาสพอดีผมมาช่วยเหลือคนที่ ขอนแก่นกับอุดรซึ่งมันอยู่ใกล้กัน นะแล้ววันนี้ผมเดินทางกลับผมไปช่วยเคสที่ว่า แม่เขาเนี่ยไปอยู่กับพระ แล้วพอดีตั้งใจที่จะ มาเยี่ยมเพื่อเป็นห่วงนั่นแหละ นะแล้วไอ้ตอนนั้นก็เคยโทรมาหาพ่อแบมในเรื่องที่ว่ามีไอ้พวกสัมภเวสีเร่ร่อนมันมา
ตัวตี
กวนเลยบอกว่าถ้ายังไงก็ให้พ่อแบมโทรหาผมผมจะลงมาให้แล้วมันก็เงียบไปไง
ครับ
นี่แหละคือตั้งใจจะมาเยี่ยมเยียนเพราะเป็นห่วง เพราะว่าแก อยู่ตัวคนเดียวก็คือแค่มีเมียและมีลูกแต่พวกสัมภเวสีมารอบบ้านหมดนะ
ครับ รอบเต็มหมดเลย
รอบเต็มไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้คลอดจากหีแม่ตัวไหนมั่ง ไทยแลนด์ก็ทั้งหีแม่เลย
ต้องมีของดีอะไรให้พ่อแบมไหม
ของดีเหรอ
ให้เขา
ก็ พ่อแบมแก
ปกป้องตัวเอง
ก็พ่อแบมแกมีของดีอยู่แล้ววะเพราะแกพูด
ค่ะ
ดีไปแล้ววะพูดความจริงไปแล้วนั่นคือของดีของพ่อแบมไง
อืม
และผมคิดว่า คนไทย ที่เป็นกลาง ปกป้องแก
อืม
จริงไหม อย่างน้อยคือผมว่าคนไทยที่เป็นกลางที่ไม่เป็น FC ใครไม่อวยจนเกินไปนะที่พอรับได้ก็น่าจะรู้แล้วแหละนั่นก็คือของดีที่คนไทยมอบให้พ่อแบม
ค่ะ หมอปลาถามอีกสักประเด็นหนึ่งที่บอกว่าเอ๊ะไม่อยากจะให้ ตัวคดีเนี้ยไปเป็นอยู่ตรงกลางของความขัดแย้งของคนสองคน
ใช่ตอนนี้หลายคนอ่ะผมคิดว่า 90% อ่ะต้องมองแบบผมนะ
ตั้มหนีนิดนึง
จริงไหม ว่ากลัวจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าในเรื่องของคดีอ่ะเรากลัวตรงนั้นมากกว่านะ คือทุกผมคิดว่า 90% คิดเหมือนผมนะ แล้วก็หวังว่าคงไม่เอาคดีน้องเนี่ย มาทำเป็นเรื่องส่วนตัวเพื่อแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา แล้วก็หวังอย่างยิ่งตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเอาคดีน้องมาเกาะมาแก้แค้นเรื่องส่วนตัว สิ่งที่เราตั้งตารอกันมาเป็นปีเนี่ย ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะ จริงไหม
มันจะเชื่อได้ไหมเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเหมือนก็ออกมายืนยันว่าไม่ได้แก้แค้นหรอกใครมันจะทำเด็กตายทั้งคนอะไรอย่างเงี้ยเชื่อได้ไหม
ผมว่ามันต้องให้น้ำท่วมหลังเป็ดนะถ้าเป็นความคิดผมอะ ถึงจะเชื่อได้และน้ำมันเคยท่วมหลังเป็ดปะล่ะ พ่อแบมผมกลัวตรงนั้นอะ วันนี้ผม คือเราก็พูดตามที่เป็นอ่ะเราก็เห็นกันอยู่อ่ะ คุณเคี้ยวว่าไงล่ะ เนี่ยคุณต้องออกความคิดเห็นด้วยคุณ
เป็ดต้องตายก่อนถึงจะท่วมได้
ประมาณนั้น
หมอปลาเคยมากกอกก่อนหน้านี้